ฉีก อุ้ยสี่ตัวนี้หนึ่งสองสามมันจัดตัวแรกแตกเลย super rare เดี๋ยวแกะเลยแล้วกันนะครับ What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับผมจะมาเปิดซองสุ่มเสื้อผ้านะครับคอลเลกชันพิเศษนะครับ จากทางแบรนด์ VAC Culture นะครับ Collaboration กับการ์ตูนชื่อดังอย่างโปเกมอนนะครับ โอ้โห ตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าเสื้อที่ได้มาเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นลายอะไรด้วยซ้ำนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณร้าน vacthailand ด้วยนะครับ ที่ส่งเสื้อเข้ามาให้ลุ้นกันนะครับอ่ะใครที่อยากจะไปลุ้นซองสุ่มเสื้อกับผมแล้วนะครับ กดไลค์มาคนละหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กด subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยเนาะกดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในช่องด้วยนะถ้าทุกคนทำแล้วเราไปเริ่มดูซองสุ่มกันเลยดีกว่าครับ let's go มาดูนะครับ packaging ของซองเสื้อสุ่ม Collection VAC นะครับ X Pokemon นะครับ ทุกคนเห็นไหมอ่ะ นี่ VAC นะครับ แล้วก็มีโลโก้สามเหลี่ยม นี่โลโก้การ์ตูนในตำนานนะครับโปเกมอนนะฮะ คือการวางจัดจำหน่ายในคอลเลกชันนี้เนี่ยจะเป็นแบบสุ่มเป็นการเหมือน random เนอะเหมือนเราแกะซองการ์ดนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าข้างในซองเนี่ยมันจะได้การ์ดอะไรบ้างนะครับ เช่นกันนะครับ คือคอนเซปต์เดียวกันเลย แกะออกมาเราไม่รู้ว่าซื้อมาแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะได้เสื้อลายไหนนะครับคอนเซปต์นะครับอยู่ใน packaging กระดาษฟอยล์แบบนี้นะครับ ผมได้มาวันนี้ 3 ตัวนะครับ ยังไงมาลุ้นกันเนาะว่าจะได้เสื้อลายไหนนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำความรู้จักกับคอลเลกชันนี้ก่อนว่ามันมีเสื้อกี่ตัวนะครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกทุกคนเลยว่า ผมเองไม่ได้เป็นแฟนการ์ตูนเรื่องโปเกมอนนะครับ ถ้าเกิดผมมีการพูดชื่อตัวละครผิดยังไง ทุกคน correct มาได้นะครับ คอมเมนต์บอกกันว่าพี่ครับอ่านผิดเนาะ ในเซตนี้เนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยน่าจะเป็นเซตของเสื้อยืดเสื้อแขนยาวอะไรเงี้ยทั้งหมดมันจะมีอยู่ 12 ลายนะครับ ที่ผมต้องมา random มาสุ่มกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับมาดูภาพแรกนะครับ คือแต่ละลายแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความหายากอยู่นะครับ ก็คือจะบอกเลยระดับความหายากจะอยู่ด้านข้างนะครับ มี super rare double rare rare common มี ultra rare ด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าตัวไหนคือยากสุดเนาะซูเปอร์หรือ ultra หรือ double อะไรเงี้ยในเซต A นะครับ ตัว super rare น่าจะหายากสุดในภาพนี้ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวนะครับ ตัวโปเกมอนคือมิวทูนะครับหลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับ ผมก็เคยเห็นคุ้นๆนะฮะ ตัว double rare นะครับจะเป็นเสื้อโปโลเนาะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์นะครับ ปกสีเหลืองเสื้อสีน้ำเงินนะครับ มีโปเกบอลอยู่ตรงหน้าอกซ้ายนะครับ ส่วนตัว rare เนี่ยอ้าวอีกแล้ว ชื่อโปเกมอนอ่านผิดขออภัยนะครับ ตัวนี้คือตัวเซนิกาเมะนะครับ ก็จะเป็นเสื้อยืดดำเนาะ แล้วก็มีหมวก hoodie นะครับ ตัวนี้ก็เท่ดี ไม่ใส่หมวกก็ให้มันกองอยู่ข้างหลังก็สวยดีนะครับ ส่วนตัว common ในเซต A เนี่ยจะเป็นตัวปิกาจูนะครับ ผมเองก็คุ้นเคยกับตัวละครนี้นะปิกาจูนะครับ ก็ถ้าคิดถึงโปเกมอนก็จะนึกถึงตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือความคุ้นเคยของผมนะก็คือตัวนี้เลยปิกาจูนะครับ สวยมากเซต B นะครับ ตัว Ultra Rare เนี่ยตัวบนสุดเนี่ยก็คือน่าจะออกยากสุดนะครับก็คือตัวโปเกมอนแกงก้านะครับทุกคนอาจจะมองไม่เห็นเนาะตัวนี้คือแกงก้านะครับเป็นลาย pattern ขนานด้วยสีม่วงดำนะครับตรงรอบปกเนี่ยก็จะเป็นชมพูเนาะ Ultra Rare นะครับ Double Rare ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อโปเกมอนเทรนเนอร์เช่นกันนะครับปกแดงเสื้อปกขาวเสื้อแดงนะครับมีโปเกบอลมีโลโก้โปเกมอนอยู่ด้านหน้าเนาะคาดแดงไว้ก็สวยนะ Super Rare จะเป็นเสื้อแขนยาวบ้างนะครับ pattern เป็นชมพูฟ้าเนาะตัวนี้โปเกมอนชื่อว่าฟูจิงิดาเนะนะครับอยู่ด้านหลังนะฮะด้านหน้ามีโปเกบอลเนาะส่วนตัว common น่าจะออกง่ายสุดก็เป็นปิกาจูนะครับลายสายฟ้าเสื้อสีดำ ต่อมาเนาะอีก 4 ตัวนะครับ อีก 4 ลายเซต C นะครับ Ultra Rare ตัวนี้เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นเนาะตัวด้านบนสุดตัวนี้คือโปเกมอนฟล็อกกี้นะครับอยู่บน pattern ผ้าดำขาวชมพูฟ้าอะไรเนี่ยไม่แน่ใจนะครับก็ตัวนี้ก็สวยนะครับเห็นรูปตัวจริงแล้วสวยมากฟล็อกกี้ตัว super rare นะครับสีดำตัวนี้เกงโกงะนะครับอ่านถูกหรือเปล่าเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับเกโกงะหรือเปล่าเกโกงะนะครับ super rare สีดำสวยเหมือนกันนะครับส่วนตัว rare ตัวถัดมาเป็นสีเทานะครับเป็นเสื้อยืดพร้อมหมวก hoodie นะครับตัวนี้คือฮิโตคาเงะนะครับมังกรพ่นไฟเนาะส่วนตัวสุดท้ายเสื้อแขนยาวสีม่วงนะครับโกดัก uncommon uncommon คืออะไรอ่ะคือ ออกยากออกง่ายเริ่มงงแล้ว คือหลังจากที่เราเห็น12ตัว12ลายเนี้ยคือผม ไม่เป็นไรเลยไม่ได้เป็นแบบว่า เป็นแฟนพันธุ์แท้โปเกมอนอะไรทั้งสิ้นถ้าเกิดได้ผมอยากได้ปิกาจูเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมคุ้นเคยเนาะตอนเด็กๆมีตุ๊กตาปิกาจูเต็มเตียงเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ ทำความรู้จักกับคอลเลกชันนี้ไปแล้วเรามา ลุ้นกันว่าผมจะเปิดได้ตัวไหนนะครับไปรอดูกันเลยมาฮะ3ซองเนาะนี่ ก็เป็น XL หมดเลยนะครับนี่เห็นไซส์ไหม XL นะฮะ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะตัวที่อยู่บนมือขวาของผมนะครับมาเลยต้องฉีกเลยเหรอเฮ้ย มันไม่ได้แกะแบบซิปล็อกนะต้องฉีกเลยนะครับมาลุ้นกันว่าตัวแรกผมจะได้ตัวไหนนะครับ มาลุ้นกันนะครับมาฉีกเลยเหรอเอาละเอ้ยเอาฉีก เฮ้ยอุ้ย โยนทิ้งเลยฮะมาครับลุ้นกันนะครับเต็มเฮ้ยเสื้อสีดำสีดำมีมิวทูป่ะวะหรือว่าเซนิกาเมะหรือว่าปิกาจูหรือว่าเกงโกงะนะครับมาดูกัน4ตัวนี้1 2 3ตัวนี้คือตัว ไอเชียมิวทู super rare เซต A เชีย มันจะตัวแรกแตกเลย super rare เดี๋ยวแกะเลยแล้วกันนะครับมาฮะ ในนี้ก็จะมีเสื้อผ้านะครับแล้วก็จะมีโปเกบอลนะครับที่เป็น เหมือนเป็นป้าย tag นะครับแบบนี้โอ้โหสวยงามมากเป็นสติกเกอร์เปล่าอ่ะเป็นสติกเกอร์ไหมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ข้างหลังมีนี่ครับไปติดตามด้วยนะครับ VAC Culture เนาะตามนี้เลยนี่ ทำกับโปเกมอนนะครับ ตัวแรกแตกเลยตัวแรกแตกเลยมิวทูแขนยาวนะครับ เจลู เจลูให้ดูลาย ข้างหน้าเป็นแบบนี้นะฮะและข้างหลังเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห สุดสุดสุดเฮ้ยตัวแรกแตกเลยเหรอวะอีก2ตัวไม่ต้องแตกแล้วมั้งตัวแรกแตกเลยได้ตัวหายากนี่ครับแขนก็จะเป็นลายแบบ ไฟม่วงๆแบบนี้นะครับเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งอะตัวแรกแตกเลยไปตัวต่อไปกันนะครับตัวที่2โอ้โหตัวนี้บางๆเลยนะน่าจะเป็นเสื้อยืดแบบ ธรรมดาละธรรมดาละมาลุ้นกันนะครับ ตัวแรกแตกแล้วอะคือแบบไม่เป็นไรแล้วอะแตกไปแล้วอะมาลุ้นลุ้นลุ้น เป็นเสื้อสีอะไร เฮ้ย อะไรอะสีแดงมันนึงนะสีแดงคืออะไรอะทำไมไม่มีในรูปนี้อ้าวผมได้อะไรอะทำไมมีเขียนว่าตาเอ๋อะ ตาเอ๋ คนนี้คือใครอะครับเอ้า ทำไมไม่โผล่ทำไมไม่โผล่นารุโตะเอาแล้วเล่นกูแล้ว นารุโตะครับอยู่ดีๆโปเกมอนไปโผล่นารุโตะ VAC เล่นกูแล้วครับนี่ครับโอโลเจียงมารุ โอโลเจียงมารุนะ VAC เล่นกูแล้ว ซองโปเกมอน แต่เป็นนารุโตะนะครับประมาณนี้ และซองสุดท้ายมาลุ้นกันว่าคืออะไรนะครับ ก็มิวทูแตกไปแล้วอะให้ทำยังไงอะ ฮึบ ได้โปโลกับเขาบ้างนะครับตัวนี้คือโปเกมอนเทรนเนอร์น้ำเงินเหลืองนะครับ ชัดเจนเนาะ เสื้อโปเกมอนเทรนเนอร์นะครับ ไซส์ M เนาะ เฮ้ยสวยอยู่ ผมจะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์นี่ครับ ปกเหลืองคาดเหลืองโปเกบอลข้างหลังมีเขียนคำว่าโปเกมอนเทรนเนอร์นี่ครับข้างในก็สกรีนเต็มมากๆเลยนะโปเกมอนอยู่ตรงนี้นะครับโปเกมอนเอเชียนะครับโปเกบอล สุดยอดครับ ได้มา3ตัวนะ แต่ตัวหนึ่งมันไม่ใช่คอลเลกชันนี้มันเป็นคอลเลกชันนารูโตะหลงมาได้ไงตัวนี้คือมิวทูนะครับมิวทูตัวแรกตัวนี้นะ ผลประกอบการวันนี้แล้วก็โปเกมอนเทรนเนอร์นะ นะ แล้วก็ได้ <laughs> หลงมาครับนารูโตะ สมศักดิ์เจียม นี่ฮะ โอเคเดี๋ยวไปลองใส่กันดูก่อนนะครับโอเค let's go เป็นไงครับ ผลประกอบการในวันนี้นะครับกับเสื้อสุ่มนะครับ คอลเลกชันของ VAC Culture Collab กับโปเกมอนนะครับ เพื่อนๆ ชอบกันไหมครับ ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันทีนะครับ ว่าอยากได้ลายไหนนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาสุ่มเสื้อแบบนี้นะครับ ในคอลเลกชันโปเกมอน VAC Culture นะครับ สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่ Facebook นะครับ vacthailand นะครับ ขอให้ทุกคนได้บอกว่าจับได้ซองแรกแล้วแตกเหมือนผมนะครับ เจ๋งว่าอ่ะนั่นแหละครับ ขอบคุณทาง vacthailand vacculture ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับอ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ติดตามช่องของผมไปด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนมาให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่อง KER WU นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.